คุณพ่อของผมทำด้ามขวานอันนี้เพื่อแลกกับขุดที่นา โดยความเป็นมาของโปรเจกต์นี้นะครับมาจากพี่ยุเจ้าของรถแม็คโครเนี่ยครับเขามีขวานเก่าอยู่และอยากจะให้คุณพ่อผมเนี่ยทำด้ามอันใหม่ให้พี่ยุเขาบอกนะครับว่าขวานตัวนี้เนี่ยเป็นของย่าเหลงย่าของพี่ยุนั่นเองมันถูกวางพิงไว้ข้างกำแพงอยู่นานเลยครับจนสนิมขึ้นหมดแล้วและตัวด้ามเนี่ยก็ผุพังไปตามกาลเวลาพี่เขาเนี่ยอยากจะให้เราทำด้ามอันใหม่ให้เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกจะแขวนโชว์ไว้บนกำแพงเพื่อรำลึกถึงว่านี่คือขวานของคุณย่าเขาการทำด้ามขวานของเราในครั้งนี้จึงไม่ใช่การทำด้ามขวานที่ธรรมดาเลยครับในวันนี้คุณพ่อของผมจะมาทำด้ามอันใหม่จากไม้พะยูงคัดลายสวยซึ่งติดกระพี้และกระพี้ของไม้พะยูงเนี่ยครับมันก็มีความสวยไม่แพ้กับแก่นไม้เลยและด้ามขวานในวันนี้นะครับคุณพ่อผมก็จะเหลาเป็นทรงหกเหลี่ยม signature ของคุณพ่อนั่นเองพูดถึงย่าเหลงเจ้าของขวานตัวนี้เนี่ยครับคุณพ่อผมเนี่ยบอกว่าจำย่าเหลงเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยเพราะว่าในวันแต่งงานของคุณพ่อกับคุณแม่ผมเนี่ยย่าเหลงเนี่ยครับเป็นคนที่กั้นประตูเงินประตูทองพอคุณพ่อผ่านประตูของย่าเหลงมาได้แล้วนะครับย่าเหลงก็ไปต่อแถวใหม่วนแบบนี้อยู่หลายรอบเลยครับคุณพ่อผมเนี่ยเลยจำหน้าย่าเหลงได้แม่นเลยนั่นก็เป็นเหตุการณ์เก่าๆในอดีตนะครับที่ได้เล่าเมื่อไหร่เนี่ยก็ได้ยิ้มได้หัวเราะกันไปครับ